หนึ่งศูนย์เจ็ดสอง
ครบนะฮะครบ
เหลือแม่จุ๋มยังไม่มา
โอเคครับ ครับ
มือถือต่ำๆหน่อยไหมคะ ใช่
ก็ ก็ขอเรียนให้ทราบนะครับวันนี้ผมมาดูด่าน ปากแซงนาตาลนะครับซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับด่านหัวตะพานของฝั่งลาว นะครับ ทั้งนี้ก็เพราะเหตุผลที่เราก็อยากเห็นการเปิดด่านด่านนี้เนี่ยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ
ภายใต้ข้อจำกัดโควิดนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าทำอย่างไรถ้าเปิดได้เร็วเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ทางการค้าเพราะว่า ด่านนี้ถือเป็นด่านสำคัญที่เราส่งสินค้าไป ทางฝั่งลาวเยอะ แล้วก็ปีหนึ่งหลายพันล้านบาท
ค่ะ
ซึ่ง ก็จะเป็นประเด็นที่ถ้าเปิดได้เร็วก็จะเป็นประโยชน์และก็ลาวก็ส่งสินค้าออกมาอย่างเราที่เราต้องการและก็จำเป็นต้องใช้เช่นมันสำปะหลัง รวมทั้งสินแร่และก็สินค้าอื่นๆอีกหลายรายการนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่าย ทีนี้เหตุผลประการหนึ่งที่ ที่ผมต้องมานอกจากประโยชน์ในเรื่องการค้าชายแดนที่จะไปช่วยเพิ่มตัวเลขส่งออกแล้วเนี่ยเอกชนเขาก็เรียกร้องมา หลังจากที่เราประชุมกรพาณิชย์เนี่ยเอกชนก็ทำรายการด่านที่ต้องการจะเปิดมาสิบเอ็ดด่านในช่วงเวลานี้ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือด่านปากแซงนาตาลที่ว่านี้ ประกอบกับภาคเอกชนในพื้นที่ทั้งสองฝ่ายทั้งฝั่งเราและก็ฝั่งลาวก็ต้องการที่จะให้เปิดด่านโดยเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นที่มาที่ได้มาวันนี้นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเนี่ยผมก็ได้เชิญทูตลาวมาพบ
ค่ะ
แล้วก็ได้คุยกันได้หารือกันถึงการเปิดด่านนี้ท่านทูตลาวรับทราบแล้วแล้วก็จะได้ แจ้งให้หน่วยเหนือทราบต่อไป
ค่ะ
ก็วันที่สิบห้ากรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดอุบลราชธานีก็จะหารือกับเจ้าแขวงฝั่งตรงข้ามซึ่งก็คงจะมีความคืบหน้า อันนี้ก็คิดว่าถ้าเปิดได้เร็วเท่าไหร่การค้าชายแดนตัวเลขก็จะขึ้นเร็วเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การที่สองก็คือในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน ที่เราจะส่งสินค้าฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นเนี่ยต้องไปทางเรือ เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะลงจากข้างบนนี่ไปถึงท่าเรือเนี่ย ถนนเนี่ยมันจะเป็นดินอยู่แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายด้วยเพราะอยู่ริมฝั่งเพราะนั้นก็ เราจะทำถนนคอนกรีตนะครับความยาวความกว้างเนี่ย แปดเมตรความยาวก็สามร้อยสามสิบเมตรโดยประมาณหนาก็ ก็ ยี่สิบสามเซนตามสเปคที่ดำเนินการเพราะอันนี้เนี่ยท่านผู้ว่าก็กรุณาช่วยดูเรื่องงบประมาณแล้วประมาณสิบห้าล้านบาทเศษนะครับก็จะเร่งดำเนินการทำให้เสร็จภายในมิถุนายนปีหน้าอันนี้ตามที่ท่านผู้ว่าแจ้งให้ผมทราบนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยก็จะสะดวกขึ้นก็หวังว่าจะช่วยเพิ่มมูลค่าการค้าชายแดนได้ได้มากขึ้น
ค่ะท่านคะแต่ว่าตอนนี้คือมันก็ยังมีในส่วนของปัญหาที่เป็นโควิด สิบเก้า ที่มันอยู่ในระยะนี้ค่ะมันจะส่งผลต่อปัญหาในการสร้างในการเปิดด่านเปิดแดนไหมคะ
ก็ก็จะมีผลครับเพราะว่าตอนนี้ที่ด่านปิดก็เพราะโควิด
อืม
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราอยากเห็นเกิดก่อนก็คือเราจะไม่ส่งคนข้ามไปส่งแต่สินค้าข้ามไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คนของเราก็เอาสินค้าถ่ายลงเรือ เรือข้ามไปฝั่งโน้นก็เป็นฝั่งลาวที่มารับสินค้าแล้วก็เอาไปกระจายเพราะฉะนั้นเนี่ย คนก็ไม่ต้องปฏิสัมพันธ์กัน นะครับเอาแต่สินค้าข้ามไปข้ามมาก็ช่วยให้การค้ามันเกิดได้ภายใต้ข้อจำกัดเรื่องโควิดได้อันนี้คือสิ่งที่เราเสนอ
อืม ค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ว่าจะเจรจากับฝั่งลาวต่อไป
อืมก็คือมีมาตรการในการควบคุมอยู่แล้ว ถูกไหมคะ
เอ่อ เพราะว่ามันก็ต้องควบคุมได้สองฝ่ายอยู่แล้วเราก็ระมัดระวังของเราเขาก็ระมัดระวังของเขาแต่ว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ปฏิบัติได้
ค่ะ
ในโลกความเป็นจริงมากที่สุดและการค้าก็เดินหน้าได้เพราะว่าการค้า
อืม
ด่านนี้กับด่าน ช่องเม็กใกล้ๆติดกันเนี่ยไม่ห่างกันมากเนี่ยก็รวมมูลค่าปีหนึ่งระหว่างการตอนที่เปิดด่านนี้ได้ก็หมื่นกว่าล้านนะครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ความตื่นตระหนกประชาชนไม่ได้มีความตื่นตระหนกและหวาดกลัวกับสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะท่านคะ
อันนี้ต้องถามท่านผู้ว่าแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าทางภาคเอกชน
ค่ะ
ภาคเอกชนที่มาคุยด้วยเนี่ยก็ก็ทุกคนก็อยากให้เปิดแต่ว่าไม่ไม่ใช่เอาคนเข้ามา
ค่ะ
หรือเราส่งคนเข้าไปฝั่งเขาเอาแต่ของ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดได้
ค่ะ
มันมันมันไม่ได้ยากอะไรนะครับเพียงแต่ว่าขอให้ตกลงตรงกันทั้งสองฝ่าย แล้วก็มีเรื่องเพิ่มอีกประเด็นหนึ่ง ก็คือว่าท่านทูตลาวหารือกับผม ว่าเป็นไปได้ไหมฝั่งเรากับฝั่งเขาบริเวณแถวๆนี้เนี่ยบางทีเราปลูกพืชล้มลุกชนิดเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็ ปลูกพร้อมกัน เมื่อช่วงเวลาที่ผลผลิตมันออกมาเช่นพริกนะครับ แล้วก็ พืชล้มลุกอื่นๆผักอย่างเงี้ย พอออกมาพร้อมกันราคาเลยตกด้วยกันแล้วก็ล้นตลาดด้วยกันเพราะนั้นเป็นไปได้หรือไม่ที่ท่านทูตลาวบอกว่า จะขอให้ทางฝั่งเรากับฝั่งเขาบริเวณริมโขงเนี่ยเจรจาหารือกันแล้วก็ กำหนด รอบเวลาการปลูกอย่าให้มันไปชนกันแบ่งกันแล้วราคาก็จะได้ไม่ตกนะครับแล้วก็จะได้หาตลาดด้วยกันซึ่งผมเรียนถามท่านผู้ว่าอุบลแล้วท่านบอกก็เป็นไปได้มันก็เลยท่านก็เลยจะลองหารือกันดูเพื่ออาจจะเป็นโมเดลนำร่อง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับในการที่จะช่วยเกษตรกรทั้งสองฝั่งนะครับต่อไป ให้ให้ให้กำหนด ตารางการปลูกที่ไม่ชนกัน แต่ว่ามีรายได้ต่อปีเนี่ย
ค่ะ
ดีกว่าเดิม ทั้งสองฝั่ง
อืม
นะครับ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะท่าน
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านค่ะ ท่านผู้ว่าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านคะ ท่านจำถึงได้ใช่ไหม
ได้
แหม เราไม่ได้เต้นด้วยกันนานแล้วนะอาจารย์ทองเรา
ค่ะสวัสดีค่ะลูกเพจอ่าได้ยินเสียงสัญญาณชัดเจนไหมคะ
ถามว่า ใครใครคนลือบ้างพอดีท่านเกษตร
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คสัญญาณเสียงแป๊บนึงนะคะว่าตอนนี้ได้ยินเสียงสัญญาณชัดเจนไหมเอ่ย ค่ะก็วันนี้นะคะก็ทางเอ่อท่านจุรินทร์นะคะซึ่งเป็นรมวพาณิชย์นะคะก็ได้มีการเอ่อลงพื้นที่นะคะมาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะโดยตอนนี้เนี่ยท่านได้มีการลงพื้นที่เยี่ยมแล้วก็มีการติดตามความคืบหน้าเปิดจุดผ่าน เปิดจุดผ่านแดนนะคะถาวรบ้านปากแซงนะคะจังหวัดอุบลซึ่งเอ่อในเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าในจุดที่ที่ท่านเดินลงพื้นที่มาเนี่ยตรงนี้มันเป็นในจุดที่มันอยู่ติด มันจะเป็นฝั่งอะค่ะมันจะติดอยู่กับเอ่อทาง ทางทางประเทศลาวนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นจุดผ่านแดนที่จะต้องมีการเอ่อขนส่งสินค้าเนาะ ซึ่งพอมันเกิดผลกระทบของ เอ่อวิกฤตโควิดเนี่ยมันก็ทำให้ในเรื่องของการส่งสินค้าอะไรแบบนี้มันก็ชะงักลงใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยก็ล่าสุดหลังจากที่ได้มีการคุยกับหน่วยงานในพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นทางผู้ว่าราชการจังหวัดหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆเนี่ยนะคะก็ได้ทราบแล้วว่าเดี๋ยวการเปิดช่องชายแดนตรงนี้ เดี๋ยวจะมันจะมีงบประมาณนะคะที่ทางจังหวัดเนี่ยมีการของบมาให้นะคะแล้วก็ รวมถึงจะมีการกำหนดถึงระยะการดำเนินการนะคะที่แบบจะเป็นจุดข้ามกันนะคะก็กำหนดระยะเวลาเนี่ยก็จะเป็นประมาณเดือนมิถุนายน
ท่านรองนายกแต่ขอดื่มน้ำหน่อย
ประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของ สถานการณ์โควิดที่มันแพร่ระบาดอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ได้มีการสอบถามนะคะกับ ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็ทาง หลายหน่วยงานเนี่ยก็ทราบว่าคือตรงนี้จะเป็นการเปิดด่านที่เป็นการขนส่งสินค้าเฉยๆนะคะ ไม่ได้จะมีการแบบเอาคนข้ามไปนะคะ เป็นสินค้ากับสินค้าเท่านั้นค่ะ ในเรื่องของมาตรการควบคุมโควิดเนี่ยก็ยังจะเป็นการที่เราจะต้องป้องกันกันอยู่นะคะ ตรงนี้เนี่ยทางท่านจุรินทร์เองก็บอกว่าไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วก็จะเร่งทำให้แล้วเสร็จเนี่ยภายในประมาณเดือนมิถุนายนปีหน้านะคะ ก็เดี๋ยวต้องมาติดตามความคืบหน้าต่อไปนะคะว่าการเปิดช่องชายแดนตรงนี้จะสามารถ เปิดได้ตามระยะเวลาที่กำหนดหรือไม่นะคะ
ชายแดนนะคะไปจุดชายแดน รวมไปถึง ผ่านแดนไปยังประเทศที่สามนะคะ ค่ะ จาก จุด
ซึ่งการลงพื้นที่ของ
ชายแดนถาวรบ้านปากแซง
ทางท่านจุรินทร์ในวันนี้นะคะ ก็ได้รับการต้อนรับจากชาวจังหวัดอุบลนะคะ ได้
ด้านค่าขนส่ง
อย่างอบอุ่นเลยนะคะ ก็มีการผูกผ้าขาวม้านะคะ มีการแสดงท้องถิ่นนะคะ ก่อนที่จะเริ่มการติดตามการประชุมกันนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยการประชุมก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะขอทำการจบไลฟ์ไว้เพียงสักครู่หนึ่งนะคะ
เป็นจุดผ่านแดน
ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมารายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อยู่ห่างกันถึงหนึ่ง กิโลเมตรเลยทีเดียว